สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ นี่เป็นต้นหอมที่ปลูกใหม่นะพี่น้องนะ เพราะว่าปลูกก่อนหน้านู้น เอาไว้ที่นู่นนะคะพี่พี่น้องนะ เอาไว้ที่ ชั้นนะ ก็ เปื่อยนะ เพราะว่ามันเป็นฤดูฝน เอาใหม่พี่น้อง นะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เอามาเข้าร่มทีนี้ไม่ให้มันโดนฝนนะ มันจะเป็นอย่างไร มันจะ มันจะตายไหมหรืออย่างไรนะคะ เราต้องมารอลุ้นกันนะ ปลูกใหม่เลยนะ พวกนั้นคือมันเปื่อยตายหมดเลยนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราหาต้นหอมมาปลูกอีกนะคะ หน้าบ้านของเราก็แป๊ดเอิดเติดเหลือแต่ต้นมะยม นี่ถังน้ำนี่ก็จะเอาไปเก็บไว้หลังบ้านนะคะ นี่ถังน้ำเอามารองน้ำไว้ รดน้ำต้นไม้นะ เหลือตะไคร้ ตะไคร้สองก้อนะ แล้วก็ต้นมะเขือ ต้นมะเขือแล้วก็จะถอนนะคะไปปลูกที่ใหม่ รถไถพ่อมาต่อยมาแล้วนะ มาจากสวนแล้ว ตกตะลึงแน่นะ งุยงี้งุยงี้ในเวลารถไถวิ่งที่ถนนสุดโหดเนี่ย เหมือนมันจะล้มยังไงก็ไม่รู้นะคะ
โอ้แฟนแต่ว่า
โอ้แปลนแถวว่าถึงกับโอ้แปลนแถวว่าอะไรพี่น้อง แป้นบอก
แฟนตัวเลย
เออแป้นเติดเลย
ว้า น้ำหมดเกลี้ยง
โอ้ยไม่หมดได้ยังไงเนาะห้าถังหนึ่ง
ฉีดได้ ไม่เจ็บ
อืม ฉีดได้เจ็ดถัง
เจ้าจนหิวข้าว
อืมมันบ่ายโมงกว่าแล้วพ่อก็ยังไม่ได้กิน
เออ
พ่อก็เพิ่งจะ ยังไม่ได้แปลงร่างเลย เจ้าต้องไปดึงต้นนั้น นั้นออกให้นะ
อะไร
ไปขุดต้นไหนนั่นน่ะ
โอ้อันนี้บ่ มาก็ใช้เลยเนาะ อันนี้บ่
เออเราก็จะปลูกผักสวนครัว มันแรงไม่พอระวังมดแดงไฟเด้อ ต้องใช้เสียมพ่อต้องใช้เสียมขุด ทางต้มน้ำร้อน ลวกมดคันไฟก็ปานนั้น
ไง
อืม พี่น้องเอ้ย มดแดงไฟก็เยอะเยอะ
เออ
น่ะเหลือต้นนึงน่ะนะ
เอ๊ะนี่บ่
เออ โอ้เจ้าเลย ดกแป๊บเดียวเนาะ ตะไคร้เนี่ยแม่จะปลูกสักสามกอ
พ่อหิวข้าว
ไปไปกินข้าว
พ่ออาบน้ำก่อน
เห็นไหมนี่อันนี้นะอย่าย้ายออกไปใส่ฝนนะ เพราะว่าฤดูฝนนะเขาให้เอาไว้ในบ้าน
ต้นมะฮุงนะว่าทำไมนี่
ไว้หลกออกเด้
ปลูกตรงไหน ปลูกตรงนั้นเนาะ
พูดต่อไปหลังบ้านนู่น
บอก
อืม ดูต้นมะละกอของเรานะพี่น้อง เยอะแยะตะแปะมากมายวันนี้ก็เพื่อนโทรมาชวนแล้วนะ แต่ยังทำธุระไม่เสร็จนะ ยังเฮ็ดเวียกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยยังไปบ่ได้นะคะ ก็รอทำเวียกทำงานแล้วก่อนเนาะ
เฮ้ย
น้ำท่ายังไม่ได้อาบเลยนะพอมาต่อก็เพิ่งกลับมาเดี๋ยวให้พ่อมาต่อกินข้าวกินน้ำเสร็จก่อน เดี๋ยวเรา
น้ำอาบท่าก่อน
ไปหาเพื่อนไปหาฝูงก็จะได้ไม่ต้องห่วงลูกห่วงผัวนะคะพี่น้องนะ เอา เห่าอะไรทางนู้น
เฮ้ยสมมติมันเจออะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ย
พ่อไปดูไหม
เนี่ย ตับ
เอามันเลิกแล้วพ่อ อยู่ตรงนั้นแหละระวังเด้อ โอ้โอ้ลื่นลื่น กอหญ้าดำๆน่ะ
นั่นไหน
เออแถวไม้เจ้า
โอ้ยมันเห่ากระป๋อม
โอ้ยหาเอ้ยพี่น้อง
มันเห่ากระป๋อม
เห่าแม้กระทั่งกระปอม
ปอมเยอะป่ะ
นึกว่างู มาพ่อไปอาบน้ำก่อนแม่เด้อ แม่ก็เสร็จแล้วก็จะไป กินส้มตำกับเพื่อนๆหน่อยนึงอู้รถโคตรสกปรกเลยนะพ่อเนาะ
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ดูคลิปให้พวกเราเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน พบกันใหม่สวัสดีค่ะ